เก็บ
นะ
เอาไง
เก็บทำงานเหรอ
อะไรนะ
เก็บทำงาน
พี่ทำงานกี่โมงอะ
8 โมง
ว้าวและนอนกี่โมงครับ
อะไรนะเมื่อกี้พูด ก็เนี่ยเดี๋ยวจะนอนแล้ว
โอเค ขนม กินไหมจ๊ะ
ได้ยิน
ตื่น7 โมง
ใช่
นี่
นอนตี 5
เดียวสิเฮ้ย
องุ่นดอง
นอนตีห้า
ของเธอจ้ะ
มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอนอนตี 5ตื่น7 โมงเลย
แจ๋ว
แจ๋วครับแจ๋ว
ฉันไม่รู้เลยว่าฉันต้องทำอย่างไร
รถฮอกมีรถไหม
มีข้างล่างหนึ่งคัน ครับผม
รถสี่หรือรถสอง
รถสี่ครับผม
สี่รถสี่ลงไปเอาเลย
รับทราบครับ มีคนแย่งไปแล้วครับ
นี้ ฮะ
เออ
แย่งไปแล้ว
ใช่
รถลายไฟเนี่ยนะ
ใช่อยู่ข้างพี่เชาอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ในโรงรถมีรถ
ชาวจะไปฟาร์มที่ไหนเนี่ย
สองคนด้วยพี่เชาเร็วๆขึ้นรถหนีเลย
ชาวจะไปฟาร์มที่ไหนเนี่ย
ฮะ
อ๋อตรงนี้ไม่มีรถอีกอ้าอุตส่าห์จะมารถ
ชาวจะไปฟาร์มที่ไหนเนี่ย
ไปที่ไอ้นู่นน่ะตักตึกจิ๊กซอว์นู่นน่ะ
โอ้โหไปนู่นเลยเหรอ
เราจะไปจิ๊กซอว์ใช่ไหม
ไม่ทันละไม่ทันละวงมันอยู่ด้านนี้วะพี่
ไม่ต้องไปได้ไหมโอ้โหเออไปก็ได้
อ่ะ ไปไหนอะถ้างั้นยัดย่าเหรอ
วง
ไม่ไม่ไม่ยัดย่ามีคนลง
ขอดู ทางเครื่องบินผ่านอะ ลิโปกาละ แล้วไมต้า
มันไกลมันไกลอะตรงนั้นอะ
ไม่รู้อะหาปืนก่อนไหมตอนนี้
งั้นเอาที่เนี่ยรถฮอกนี่แหละ
อืม
เกมเร็วไม่นับ
เต็มเร็วไม่นับใช่เอารถฮอกนี่แหละ
อย่างน้อยก็รู้แล้วว่าโรงเรียนมี ครับหาปืนให้กูหน่อยขอปืนหน่อยครับ ปืน
ปืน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 
5 minutes later.
เอ้า
ทุกคนต้องไปแล้วนะ
รับ
อ่ะฮะ
ครับพี่ผมวิ่งตามพี่อยู่
ทราบครับผม
รับทราบครับ
เก็บไปด้วยพี่
กลางวงเลยไหม อะไรก็บวกอะ TAXI
อืมเด็ก TAXI เก็บคนละเท่าไหร่เนี่ย
แท็กซี่ ไปด้วยเย้ยแท็กซี่ อย่าปฏิเสธผม
คนละ คนละ500
โอ้โห
ตายละ จอดเอากระเป๋าเข้าวงดีกว่า <laughs> คนละ500
<chuckles>
แท็กซี่ที่ไหนเนี่ยจังหวัดไหนเนี่ยเราเนี่ยฮะ
ถูกถูกนะน้องถูกถูก
เรียบร้อยแท็กซี่แบบนี้อย่าเก็บเลยเหอะ500 50 บาทไม่ให้เลย
ถูกถูกน้องถูก้ถูก
เอ ย โอ้ย
อย่างนี้เหรอเนี่ยแท็กซี่500เนี่ยหือปากระทะใส่หัวเลย
น้อง น้องคนอื่นเขาก็ราคานี้
<laughs> เหมือนเลย เหมือนเลยเหมือนเลย
เขาก็ราคานี้น้องน้องไปดูป้ายได้เลย
รถจีบ
<laughs>
อืมไม่กดมิเตอร์เหรอพี่
เบา
ไม่กดน้องตรงนี้ราคามันมีป้ายบอกราคาอยู่แล้วน้องจะกดมิเตอร์ทำไม
พี่อะมาต่อยกับผมหนึ่งหนึ่งดีกว่าถ้าผมชนะผมได้ TAXI พี่โอเคป่ะ
แล้วเล่นมุกนี้กันเวลาตัดก็เอาออกทั้งยวงอะ
<laughs>
อย่าไปหยองสิ
ไม่ได้สิ
เฮ้ยมีคนดูไอ้นั้นคนหนึ่งนะมีคนดูที่ชุบอะคนหนึ่งนะขอคนดูที่ชุบคนหนึ่ง
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยว
มีคนอยู่ตรงที่
เสียงอย่างกับเครื่องร่อนเลยอ๋อเครื่องร่อนจริงด้วย
mark
เครื่องร่อนจริงๆ
ตรงที่ mark เหลือง mark เหลือง mark เหลืองมีคน
มาร์คเหลืองมีคน
เครื่องร่อน 185 ครับผม ขออนุญาตยิงมากเหลือง
mark เหลืองโดนยิง
เออเดี๋ยวมันจะยิงช่วย
เครื่องร่อนสอยไหม
อนุญาตให้ซอยได้ครับผม
ไม่ทันแล้วพี่
น็อกหนึ่ง <laughs>
สวย ไปชุบละ
มันชุบอยู่แล้วตรงนั้นละ
เออ
เฮ้ย
ขวา
เฮ้ย
ขวาเหรอ
ผมโดนจากขวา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 
ขวาขวาขวา ขวาขวาเขานี้นี่ไงหลังต้นไม้
เคลื่อนที่ขึ้นมาเคลื่อนที่ขึ้นมา
กำลัง ฮิวอยู่ มันมี Scouter ข้างบนน่ะ
อุ้ยอ๋อไอ้นี่ไงไอ้เครื่องร่อนอ่ะยิงเราเนี่ย แล้วก็มีนี่นี่ไอ้ตัวปืนกลน่ะอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย
อยู่ไหนแล้วอะไอตัวนู้น
ผมไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
เราก็มี Scouter เว้ย
อยู่ทางที่ผม mark เนี่ย
เดี๋ยวดูให้ไอ้เหี้ย
มาฟ้าเหรอ
ใช่พี่
ยังไม่เห็นตัวนะระบุตัวตนไม่ชัด
มาเดี๋ยวดูให้ มาฟ้าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ขวาพี่
ไม่ใช่แล้วอยู่นี่ mark
นี่
mark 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 เหลือง หลังหิน mark เหลือง
ไอ้เหี้ยนี่ขับจังเลยชิบหาย นี่แหละเคราะห์เราเนี่ย
ใช่ ข้างบนนั่นแหละที่เคาะเราน่ะ
มาร์กเหลืองไม่โผล่หัวมาเลย
เฮ้ยอย่ากระโดด
ไอ้เหี้ยนี่ รำคาญแล้วมันจะบินอะไรนักหนา
เออเนี่ยยิงมันที่เนี่ย ไล่มันไปสิ
กระสุนมีน้อยๆอยู่ก็มาบินป่วนอยู่ได้
โอ้ดิ
เออ ก็ลูดแม่งหมดเลย <chuckles>
เปิดโปรยิงเดี๋ยว
แล้วนี่มันไม่โผล่เลยเนี่ยไอ้มาร์คเหลือง
มันไปยิงกันข้างหลังอยู่
มันมาเหลือ
โดนรับ
ไม่โผล่ไปยิงข้างล่างอยู่ใช่
เออ
หลังเข้าอยู่มาร์กเหลืองอะ
ยังไม่เลิกขับอีกไอ้พวกควูย
ด ทิศอื่นด้วยนะดูทิศอื่นด้วยดูทิศอื่นด้วย
กำลังดูอยู่
เฮ้ยพี่ไอ้นั่นมันตกไอ้นั่นตก
มีใคร
ไอ้เครื่องบินร่อนอะ
อ่า
น้ำมันหมดเลย
ตกลงไปข้างล่าง
เครื่อง
มัน
ต้องถอย
ร่อนเหรอ
อยู่ตรงนี้
ใช่ เนี่ยๆตรงมาร์คเหลืองเออใช่ๆๆพี่มายิงฟรีเลย
ที่ mark เหลือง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 
เคได้แล้วนะ
เข้าไหม
ยิงฟรีเลย ยิงฟรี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 
เข้าไหมโกเอฟ
ยิงฟรี
ยิงฟรียิงฟรี
ยิงฟรีมาก อ้อยิงไม่โดนเลยยิงฟรีจัดยิงไม่โดนเลย
ใช่ฟรีจริง
อุ๊ย
เฮ้ยถอยมา
เข้าหัวเฉย
เจอแล้ว
พี่เชาชุบพี่เชาชุบหน่อย
เอา
ควันไปอีกโลกหนึ่ง
โอ้กู
มีอยู่44นัดเอง
เอ๊ะถอยนะถอยถอย
โอเค
ถอยครับถอยครับ
โดนจากไหนโดนจาก mark เหลืองเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยยิง
มาร์กเหลืองมันขึ้นซ้ายมาแล้ว
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ขึ้นซ้ายมาแล้ว
ดาวดาวดาวต้นไม้ดาวต้นไม้ดาว
ต้นไม้ไหนวะ
ต้นไม้ mark เหลืองเอ้ย mark สองครับพี่
เอาส้ม
mark ส้มต้นไม้ดาว
ต้นไม้ดาวแต่คนไม่ดาว
ใช่
ใช่ คนสด1,500
ถอยไปถอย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 
มอสถอยมอส
ต้นไม้วิ่งไปดึงกันแล้วนะ
มอสถอย
มดมดถอยมด
ถอยไปตั้งรับถอยมาตั้งรับถอยมาตั้งรับ
บอกให้ บอกให้ถอย
<chuckles> ก็อยู่นี่ไง
บอกให้ถอยวิ่งมาสิ
นอนเนียนอยู่
มันเห็นโอ้โหนอนเนียนตรงไหนวะ โคตรจะเนียน
มันไม่เห็นหรอก สายตามันสั้นไอ้พวกเนี้ยมันมองแต่ที่นี้อย่างเดียวไม่มองพื้นหรอก
หลัง
เฮ้ย
นั่นไง
เข้า
ไอ้เหี้ยนี่ไง
ถอยมาเจอหลังจริง
เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วหลังหิน
ระเบิดมาด้วย
โอ้ย
อ้อผมรู้เลย
ผมดาวดาว
วิ่งไปก่อน
มันเห็นแต่
หลังหิน
วิ่งไปก่อน
ที่แรกแล้ว
หลัง
วิ่งไปก่อนชาววิ่งไปก่อนชาววิ่งตรงอื่นก่อน
ขวาขึ้นมาแล้ว 65 65 ชุดดำ 65ชุดดำพี่เชา
ชาววิ่งไปก่อน โอเคชาววิ่งชาวหมอบหมอบหมอบชาวหมอบชาวหมอบเออ
ลง
ชาวกดตัว H กดตัว H ที่พี่แล้ววิ่งพาไปตรงอื่นกดตัว H กดตัว H
ตัวเฮด
กดตัว H
ผมเล่นให้พี่
วิ่งพาไปตรงอื่นวิ่งพาไปตรงอื่นวิ่งพาไปตรงอื่นไปวิ่งไป โอเควิ่งพาไปหลังหินนี้
นี่ไงอีกอะ
หลังหินหลังหินหลังหินโอเคแล้วค่อยชุบ
ผมคาดมาได้
เอา H เอา H H
ตัวเฮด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 วางแล้วก็เอฟ
เออแล้วชุบเออ
อุ้ยระเบิดเงี้ อุ้ยระเบิดเงี้
โอ้โห
เดี๋ยวสโมกให้
พี่จะคลานไปทางนู้นสิ
ไป อุ้มเดียนะต้อง
พี่คลานมาทางนี้
ไปอุ้มเดีย
ดึงเลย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  เสียงอย่างกับระเบิดเพนดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราถอยลงไปเลยเดี๋ยวจะระวังระเบิด C4 ตรงนี้
โอเคครับ <laughs> ถอย
ถอยลงไปเลยนะ
ผมถอยละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดไล่ที่ระเบิดไล่ที่
โอ้ยอุ้ย
เพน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 เฮีย
พี่ถอยมา
ไป
ซีโฟ
ถอยแล้ว C4
พี่ถอยมานี่ถอยมาทางผมเนี่ย วิ่งมาเลย
ระเบิดโซนนี่โคตรแรงเลย
มดอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
เดี๋ยวข้างล่างก็รถมาอีก
ทางนี้ถอยมาถอยมาชาวทางนี้ทางนี้
ผมมานี่แล้วเนี่ย
ชาวขวา
ไม่เนาะ
ข้างล่างรถอีก
รถไล่กันอยู่ข้างล่าง
เออชาวขวา
ไม่มาทางเนี้ยพี่ไปนอกวงทำไมกัน
ชาวมาขวาชาว
นี่ก็กำลังมากำลังไปเนี่ย
โอ้โห รถเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออ โอ้โห รถรวยทั้งนั้นเลยว่ะ
ระวังขบวนด้วยเด้อ
ไว้ไปไหนแล้ว
เนี่ยรถมาทางผมด้วย
ขวา
ไปหาโกเอฟแปะทุกคนไปหาโกเอฟไปตั้งรับฝั่งนู้น
โอ้ยรถอะไรเนี่ย
เข้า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 
เทสลาโมเดล 3
เข้ามาร์คสองเหรอ
เข้าพื้นที่
ไม่ได้อะต้องอ้อมซ้ายอะ
ตามมาตามมาแล้วตามมาแล้วตามหลังมาแล้ว
พี่รถ ระเบิดระเบิดใส่ น็อกหนึ่ง
รถมา
กำลังดูหลังกำลังดูหลัง
เฮ้ยถอยดิ
กำลังดูหลังไว้อยู่
รถไฟติด
รถระเบิดไปแล้วพี่คนน็อกไปแล้ว ที่พี่ยิงเมื่อกี้คือยิงรถอย่างเดียว
เอาล่ะ
ใช่คนอยู่ทางนี้อยู่
กันซ้ำศพคน
เฮ้ย
มีคนยิงมีคนยิง
เออหลังยิงนี่สไนอะ
ผมยิงซ้ำศพให้นะเมื่อกี้ขา
หลังต้นไม้นี้พี่ โดน หลังต้นไม้นี้มาร์คฟ้า
ฟ้าไม่เห็นมุมนี้
สไนนะ
โอเค มาร์คฟ้า
ชาวระวังด้วยหลังต้นไม้เลย มันปั๊มยาอยู่ ใครมีกระสุนทองเยอะบ้างอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมีคนหนึ่ง
โอ้โดน
โดนโดนโดนหลังต้นไม้เจ็บละ
มีคนหนึ่ง หลังต้นไม้ด้านซ้ายหลังน่าจะหลัง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ลงมา
เอฟเอฟเออพี่เอฟไหลมานี่
หลังเรามาหลังเรามา
เฮ้ยฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
เอาเหรอ
หลังเรามาหลังเรามา
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ระวังเราโอเคหลังเรา
โอเคพร้อมครับผม
หน้าเราก็มีพี่พี่เล่นหลังไปเลย
อืม
ผมอยู่ทิศเดียวกับเอฟ เราต้องเข้าวงอีกแล้วอะ
หลังอยู่นี่หลังอยู่นี่หลังอยู่ต้นไม้นี้
โอ้โหศพเพียบเลยมุมนี้มีระเบิดด้วย จะเข้าได้ไหมเนี่ย
ระเบิดผมนี่แหละพี่ต้องเอาอ่ะต้องเข้าทางเนี้ย รถขวาก็มาอีก
รถขวา
ทางนี้มานะ
โอ้
มีคนมีคนมันมีคน
รู้ก็ใช่มีผมเห็นแล้ว เจ็บ เฮ้ยพี่เจ็บมากขาดนิดเดียวขาดนิดเดียวฮัลโหลช่วยหน่อย
ทางนี้ก็เจ็บ ทางนี้ก็เจ็บทางนี้ก็เจ็บ
โอ้ไม่ทัน
แป๊บหนึ่งไม่ทัน ทางนี้ก็เจ็บทางนี้ก็เจ็บหนัก
พี่เดียว
เฮ้ยอย่าลงมาอย่าลงมาเชาอย่าลงมา ขึ้นบนขึ้นบนเชา
ตาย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 เลยตรงนี้ตาย
เชาขึ้นบน
กำลังไป
มาที่หลังเป็นคนโดนยิงก่อนอีก
โอ้ยเหี้ย
โอ้อืม
โอ้ยสองทิศสองทาง
มันโดนวง
อื้อหือ
พี่เดียรอรับอย่างเดียวพี่เดียยิงฟรีเลยอะ
เดี๋ยวรอรับ
ซ้ายก็มาขวาก็มีเอา
โอ้โหมันเยอะอ่ะ
เยอะเกิน
หลังพี่มาแล้วนะพี่เดีย
โอ้ยวงแค่นี้18คนเยอะเกิน
มันน็อกมันน็อกมันน็อกหนึ่ง
ขวาขวา ขวามาแล้ว
นะพี่ต้องยิงตัวเนี้ยตัวเนี้ยเจ็บวงแล้ว ระเบิดตายน่ะไม่รอดหรอก เนี่ย อีกตัวหนึ่งวิ่งมาอีกเจ็บ
มาอีกตัวมาอีกตัว
หมด
อีก
ยังนั่นนะเข้าอีกหลังบ้าน
หมดแล้วตายหมดแล้ว
หลังนึงละ
ปั๊มปั๊ม
ตายหมดแล้วปาล์ม
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ตายหมดแล้ว
เออ
หมด
โอ้โห
กำลังจะฮิวเลย
ตีมเกียร์หมดแล้วอันนี้ตีใหม่
คลิก
เออ
กดฮิวไปแล้วอ่ะ ได้ที่ห้า
ไอ้เหี้ย
แล้ววงอยู่อย่างนี้ด้วยดูดิ แล้วคนอะไรมันอยู่กับเรา
คือยังไงก็หนีอ่ะ
วงขยับดีเราไปทีละหน่อยทีละหน่อย
เออ